ในตอนที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงการรักษาสิทธิของผู้พิการผ่านการทำบัตรคนพิการ ในตอนนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสิทธิประโยชน์ที่ผู้พิการจะได้รับจากการมีบัตรนี้ แน่นอนว่าการมีบัตรคนพิการช่วยให้ผู้พิการสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างสะดวกสบาย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อมีบัตรย่อมมีสิทธิ 17 สิทธิสำคัญได้แก่ 1. ด้านการจ้างงาน โดยกำหนดให้สถานประกอบการ หรือหน่วยงานต้องจ้างคนพิการในอัตราส่วน 100 ต่อ 1 คน 2. เบี้ยคนพิการเดือนละ 800 บาท 3. ลดหย่อนภาษีคนพิการและผู้ดูแลสำหรับคนพิการที่มีรายได้ไม่เกินปีละ 190,000 บาท จะได้รับการยกเว้นภาษี และผู้ดูแลคนพิการสามารถลดหย่อนภาษีได้ปีละ 60,000 บาท 4. บริการล่ามภาษามือสำหรับคนพิการทางการได้ยินและการสื่อสาร สิทธิข้อที่ 5 บริการผู้ช่วยคนพิการหรือ PA สามารถขอรับความช่วยเหลือได้เมื่อต้องการภายใต้เงื่อนไข 6. โควต้าลอตเตอรี่ คนพิการสามารถรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขายได้ด้วยตนเองไม่เกินคนละ 6 เล่ม โดยผ่านการลงทะเบียน 7. เงินกู้คนพิการ คนพิการสามารถกู้เงินเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพ หรือขยายกิจการได้ไม่เกินคนละ 60,000 บาท โดยให้ผ่อนชำระคืน 5 ปี โดยไม่เสียดอกเบี้ย 8. ปรับสภาพที่อยู่อาศัยภายในงบประมาณไม่เกิน 40,000 บาท 9. ค่าโดยสารอัตราพิเศษในการเดินทาง 10. การส่งเสริมอาชีพแก่คนพิการ ให้คำแนะนำเพื่อให้เลือกประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของตนเอง 11. ฟื้นฟูสมรรถภาพ คนพิการสามารถใช้บัตรทองเพื่อรับบริการสาธารณสุขของรัฐได้ทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟู อาชาบำบัด หรือวารีบำบัด 12. เรียนฟรีจนถึงปริญญาตรี 13. สิทธิในการยืมอุปกรณ์กระทรวงดิจิทัล คนพิการสามารถขอยืมอุปกรณ์ ICT ของภาครัฐ เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์อักษรเบรล 14. ยืมอุปกรณ์การท่องเที่ยวและกีฬา 15. การสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ เมื่อคนพิการเข้ารับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ สถานพยาบาลจะต้องจัดหาอุปกรณ์เทียม หรือเครื่องคนพิการให้ หากไม่มีหน่วยงานจะทำการเบิกจากศูนย์สิรินธร กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข 16. งบสงเคราะห์ หรืองบประมาณที่จัดหาให้คนพิการ นอกเหนือไปจากเบี้ยคนพิการ งบประมาณการปรับสภาพที่อยู่อาศัย การกู้ยืมเงินทุนในการประกอบอาชีพ หรือการเข้ารับการศึกษา รวมทั้งการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ 17. เงินออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้คนพิการรู้จักการออม และมีเงินใช้หลังเกษียณ การดูแลสวัสดิการและพัฒนาศักยภาพของคนพิการนั้น เป็นภารกิจหลักของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จึงทำการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยกันขับเคลื่อน ยกระดับการพัฒนาศักยภาพคนพิการ พัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ในระยะยาว ให้คนพิการส่วนใหญ่สามารถพึ่งพิงตนเอง มีรายได้เลี้ยงตัวเอง และที่สำคัญได้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไปข้างหน้า และอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ